สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ค่ะก็มาพบกับพี่มะขามอีกแล้วนะครับวันนี้เฉพาะกิจนิดนึงนะคะ หลังจากที่มีคลิปคุณป้านิรนามท่านหนึ่งอัดคลิปมาด่าพี่มะขามนะคะก็หลายๆท่านคงจะได้ชมกันแล้วเนาะได้ฟังกันแล้วเนาะแต่ใครที่ยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวพี่มะขามจะ replay ให้ฟังนะคะก่อนอื่นนะคะเราไปดูกันก่อนค่ะว่าคลิปที่พี่มะขามเคยโพสต์ลงไปอัดเรื่องกฎหมาย EU ที่ อีโรสมันอ้างเหลือเกินนั้นนะพี่มะขามอัดอะไรลงไปบ้างเดี๋ยวเราไปฟังคลิปนั้นกันก่อนค่ะ
EU คุ้มครองตัวอีสัตว์กฎหมาย EU คุ้มครองอ่ะเขาครับคุ้มครองสำหรับคุ้มครองผู้บริโภคคืออะไรก็คือการที่คุณจะขายข้าวขายของขายอาหารส่งอะไรมาขายในยุโรปเนี่ยต้องผ่านสหภาพยุโรปถ้าเกิดคุณมีสารปนเปื้อนเข้ามาก็ไม่ได้ให้เข้ามาในยุโรปแค่นั้นเองไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาปกป้องคนที่ไปทำผิดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วเขาต้องมาปกป้องโอ้ยอีกะหรี่ข้างเข่งผักคิดจะรู้นะต้องรู้ให้มันจริงๆ
เป็นยังไงคะหลังจากที่ได้ชมคลิปพี่มะขามไปแล้วนะคะทีนี้เรามาฟังคลิปของคุณป้านิรนามท่านนั้นค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ อยากจะฝากบอกอีมะขามหน่อยว่า ก่อนจะมานั่งเห่าหอนอยู่หน้า Facebook หรือหน้าอัดคลิปมาโชว์ความโง่เนี่ย ศึกษากฎหมายซะหน่อยนะ โดยเฉพาะกฎหมายในยุโรปเนี่ย มึงอยู่เดนมาร์กมากี่ปีกี่วันอันนั้นกูไม่รู้ แต่มึงโง่ได้ใจเลย มึงเป็นกระเทยเฒ่า กระเทยเฒ่าแม่เล้าซ่องไหนว่ามึงถึงโง่จังนะ อีสัตว์มาอยู่บ้านอยู่เมืองเขาน่ะ หัดศึกษาไว้บ้างกฎหมาย EU เนี่ยอีดอก นะ ไม่มีกฎหมาย EU ข้อไหนหรอกที่จะมาสามารถจับอีโรสเข้าคุกได้เนี่ย ข้อหาออกความคิดเห็นหรือว่าข้อหาหมิ่นเนี่ย จับได้ ถ้าผิดจริงก็คือแต่ไอ้เจ้าตัวที่โดนหมิ่นเนี่ยต้องมาฟ้องร้องกันเอง ไม่ใช่ตัวแทนมาหรือพวกมึงมาเห่าหอนไปวันๆไร้สาระ มึงเอาของจริงมาคุยกันดีกว่านะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ EU หรือว่าอังกฤษเขาจะจับตัวอีโรสเนี่ยส่งให้พวกมึง ไปยำหรือว่าไป ทุยแลนด์เพื่อกฎหมายส้นตีนอะไรของมึงเนี่ย ที่นี่ EU ค่ะ อีสัตว์นะ ไม่ใช่เมืองไทย มันเป็นไปไม่ได้ พวกมึงเลิกฝันไปได้เลยนะ ก่อนมึงจะมานั่งอัดคลิปน่ะ ศึกษากฎหมายซะหน่อย พวกมึงรับไม่ได้ มึงรับกฎหมาย EU ไม่ได้ มึงก็ต้องกลับไปอยู่เมืองไทย โง่ มึงเข้าใจไหม มันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะมันเป็นประเทศที่อิสระเสรีในทางความคิดเห็น มึงไปกันท่าให้ตายมึงก็ห้ามไม่ได้นะ มึงทำอะไรกันไม่ได้หรอกนะมึงเต้นให้ตายและไอ้งี่เง่าไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกันนะ ไอ้สัตว์นั่นรู้เฉพาะกฎหมายที่ ศึกษาอยู่ในส้นตีนกรมทหารไอ้เหี้ย ไปขอวีประเทศไหนเขายังไม่ผ่านให้เลยหวังจะมาขอตัวให้เขาส่งตัวอีโรสกลับไทยโดยด่วนนะนี่อีควายลืมไปได้เลย EU เขาก็คว่ำบาตรไปแล้วพวกมึงอย่าฝัน พวกมึงที่เห็นด้วยกับมันเนี่ยไอ้ส้นตีนที่มันมาปล้นอำนาจจากมือของประชาชน นะไปเป็นระบอบเผด็จการราชาธิปไตยโคตรพ่อโคตรแม่มันน่ะ เขาคว่ำบาตรไปแล้วถ้าพวกมึงต้องการระบอบนั้นพวกมึง รีบไสหัวกลับไปอยู่ประเทศไทยโดยด่วนนะไปหนุนกันให้ดีนะมึงเพราะใกล้จะเจ๊งเต็มที่ละมึงจะมาอยู่ทำไมอเมริกายุโรปเนี่ยในเมื่อมึงมาอยู่มึงก็ยังสมองมึงยังอยู่ใต้ตีนอยู่นู่นเลยมึงศึกษากฎหมายเขาดีๆหน่อย มึงอย่าฝันว่าเขาจะจับตัวอีโรสเนี่ยส่งเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์เพื่อเห็นแก่ นั่นนี่มึงลืมไปได้เลย ทั่วโลกเขานั่งหัวเราะเยาะพวกมึงเป็นตัวตลกละครลิงนู่น มีที่ไหนอีสัตว์ จับตัวผู้หญิงคนนี้ส่งกลับให้ตำรวจไทยโดยด่วนเพราะว่านั่นนี่กฎหมายที่นี่เขาไม่ได้รองรับมึงเข้าใจไหมกฎหมายครอบ ปากครอบหัวคนน่ะเขาไม่ยอมรับ นะเพราะว่าทาสน่ะเขาเลิกไปนานแล้ว มึงบ้ากันเข้าไปใหญ่แล้วนะอีสัตว์ มึงเก่งจริงมึงก็บุกไปเลยที่ประเทศอังกฤษน่ะถ้ามึงอยากเสี่ยงน่ะนะ ให้ดีเจเคนก็เข้าตารางไปเรียบร้อยแล้วหงอยแดกไปเลย มึงเห่าให้ตายก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ก็บอกได้คำเดียว แม้แต่ปลายเส้นผมมึงก็แตะอีโรสไม่ได้มึงฝันกันไปได้เลย กูก็นั่งรอลุ้นขี้แตกอยู่นี่ว่าพวกมึงจะโชว์โง่อะไรกันอีก ขำกลิ้งทุกวันแต่ละตัว เฮ้อหลุดออกมาอีเหี้ยทำไมไม่กลับไปอยู่กับลาแลนด์วะกูขำไม่อยู่ทำเหี้ยอะไรวะ EU เนี่ยอีสัตว์ ศึกษากฎหมายเขาดีๆหน่อย เรื่องพาสปอร์ตเหมือนกันกูย้ำไว้ตรงนี้เลย อีโรสจะถือพาสปอร์ตที่อะไรก็ช่างจะพาสปอร์ต อังกฤษหรือพาสปอร์ตไทยอ่ะ ก็ไม่มีทางที่จะมีคนมาอุ้มตัวมันไปขึ้นเครื่องบิน ไปให้พวกมึงรุมกระทืบมันได้เลยที่เมืองไทยลืมไปได้เลยมึงลืมไปได้เลย มึงม้วนเสื่อม้วนผ้าลืมไปได้เลย มึงรับไม่ได้มึงก็นั่นแหละไปผูกคอตายกันไปซะ มึงเป็นเหี้ยอะไรกันมากหรือเปล่าเนี่ยกูก็ขี้เกียจพูดนะเนี่ยกูเหนื่อยขี้เกียจพูด
<laughs> แล้วตบท้ายด้วยว่ากูไม่อยากพูดกูเหนื่อยคุณป้าขาถ้าคุณป้าเหนื่อยนะคะคุณป้าทำใจรุ่มๆนะคะสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะเก็บพลังงานเก็บเรี่ยวเก็บแรงที่คุณป้ามีอยู่ในร่างกายอ่ะกลับไปหาลูกหลานของคุณป้านะคะไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวคุณป้าจะจุกอกตายไปซะก่อนค่ะแล้วก็แหมพูดมาพร่ำทำเพลงนะคะถ้าคุณป้ามีเวลาว่างๆนะคะคลิกไปดูคลิปดิฉันล่างๆนะคะที่ดิฉันเคยโพสต์ไว้ค่ะดิฉันแทบจะไม่ได้พูดเรื่องอะไรการเมืองเลยค่ะแต่คุณป้ามาวันนี้คุณป้าจัดเต็มการเมืองเน้นๆล้วนๆเลยค่ะคุณป้าคะคุณป้ามาผิดที่ผิดจังหวะหรือเปล่าคะดิฉันไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยค่ะดิฉันแค่ออกมาด่าอีโรสมาปกป้องสถาบันที่ดิฉันเคารพและบูชาโอเคไหมคะคุณป้าทำใจรุ่มๆนะคะอย่าเพิ่งตายนะคะคุณป้าหวังดีค่ะ ค่ะเป็นยังไงคะหลังจากที่ได้ฟังทั้งสองคลิปไปแล้วดิฉันก็ บอกคำเดียวนะคะว่างงค่ะก็มันคนละเรื่องเดียวกันนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยที่สุดก็ได้เห็นความพยายามของคุณป้านะคะเพราะคุณป้าเขาก็พยายามที่จะฉลาดแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
มะขามก็มีอื่นนะ
ก่อนเรื่องที่อยากจะ ขอขอบคุณคุณป้านะคะแต่ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มะขามไม่สามารถที่จะยกมือไหว้ขอบคุณคุณป้าได้ค่ะเพราะการยกมือไหว้นั้นเป็นการให้เกียรติอันสูงสุดสำหรับคนไทยมันเป็นประเพณีที่ดีงามของคนไทยที่สงวนไว้ให้คนไทยใช้กันค่ะซึ่งดิฉันก็ไม่มั่นใจว่าคุณป้าเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะดิฉันเลยไม่กล้าทำค่ะก็อยากจะขอบคุณคุณป้าเรื่องขอบคุณมากๆนะคะที่ยกฐานะให้ดิฉันเป็นแม่เล้าค่ะเพราะอย่างน้อยที่สุดแม่เล้าก็ดีกว่ากะหรี่ค่ะเพราะว่ากะหรี่ต้องทำงานต้องลงทำงานเองนะคะกับคำถามนะคะเพื่อเป็นการเคลียร์ข้อสงสัยนะคะ ว่ากระเทยเฒ่าคนนี้นะคะที่คุณป้าบอกว่าอีกระเทยเฒ่าไปเป็นแม่เล้าอยู่ซ่องไหนนะคะคำถามนั้นจะตอบค่ะดิฉันนะคะจะไปเป็นแม่เล้าทุกซ่องที่มีคุณป้าไปขายหีค่ะ เคลียร์นะคะคลิปจะต้องตอบคลิปนี้ค่ะเพราะคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นความรู้แน่นๆนะคะเพราะคลิปหน้าจะมาสอนคุณป้าค่ะว่าการที่จะมีความรู้เนี่ยต้องวางตัวแบบไหนต้องรู้อะไรบ้างนะคะก็เยาวชนคงจะเข้ามาดูกันเยอะค่ะก็เลยไม่กล้าที่จะใช้ถ้อยคำรุนแรงนะคะแต่คลิปนี้นะคะถือว่าเป็นการขออนุญาตกันแล้วนะคะค่ะคุณป้าคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมะขามจะมาสอนให้ค่ะว่าการเป็นคนที่มีความรู้นั้นน่ะต้องทำอะไรและเรื่อง basic ที่สมควรจะรู้ว่ามีอะไรบ้างโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะชุดหน้าคลิปหน้า main course เจอกันนะคะ